เปิด 4 ขั้นตอนกู้เงินออมสินสินเชื่ออิ่มใจทำอย่างไรให้มีโอกาสอนุมัติผ่าน คลิปนี้บอกชัดครับคุณผู้ชมครับล่าสุดทางธนาคารออมสินนะครับได้มีการโพสต์ 4 ขั้นตอนที่จะต้องยื่นกู้สินเชื่ออิ่มใจนี้สำหรับคนที่มีธุรกิจร้านอาหารหรือเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นร้านห้องแถวร้านในห้างฟู้ดคอร์ทภัตตาคารอาหารหรือว่าจะเป็นร้านที่ตั้งบูธต่างๆก็สามารถที่จะกู้ได้นะครับขอทวนว่า1รายกู้ได้มากสุด 100,000 บาทขั้นตอนแรกพรุ่งนี้วันที่ 11 กรกฎาคมคุณจะต้องลงทะเบียนยื่นกู้ผ่านเว็บไซต์ gsb.or.th นะครับโดยจะต้องเตรียมหลักฐานดังนี้ 1. รูปถ่ายสถานประกอบการคุณจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็ได้ที่สามารถถ่ายรูปได้นะครับ 2. เอกสารที่เป็นเจ้าของในธุรกิจนั้นนะครับจะต้องยื่นขณะที่ลงทะเบียนบนเว็บไซต์พรุ่งนี้นะครับวันนี้คุณก็สามารถไปถ่ายภาพตัวคุณเนี่ยยืนอยู่หน้าร้านหรือสถานประกอบการก็ได้นะครับเก็บไว้ในมือถือแล้วก็ถ่ายเอกสารที่คุณเนี่ยยืนยันว่าได้เป็นเจ้าของ ธุรกิจนี้นะครับแล้วก็ถ่ายเป็นไฟล์รูปไว้เพื่อที่จะแนบในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้สตางค์จะหาวิธีการสมัครแล้วก็มาสอนคุณต่อนะครับนี่คือขั้นตอนแรกถ้าหากว่าคุณลงทะเบียนเสร็จปั๊บขั้นตอนที่2นะครับเขาจะตรวจสอบผลการพิจารณาว่าคุณจะสามารถที่จะมีโอกาสขอสินเชื่อได้หรือไม่หลังจากวันลงทะเบียนใช้เวลาประมาณ5วันนั่นหมายความว่าคุณต้องรอ5วันในการพิจารณาขั้นตอนที่3เขาจะแจ้งผลการพิจารณาว่าคุณเนี่ยจะผ่านคุณสมบัติเบื้องต้นที่ลงทะเบียนไปหรือไม่ถ้าคุณผ่านอันนี้ประเด็นสำคัญ จะต้องสมัครขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน mymo นั่นหมายความว่าคนที่จะยื่นกู้ได้เนี่ยจะต้องมีแอปพลิเคชัน mymo หรือมีบัญชีธนาคารออมสินเป็นลูกค้าออมสินดังนั้นวันนี้ถ้าใครยังไม่มีนะครับสามารถไปเปิดบัญชีออมสินแล้วก็สมัครแอป mymo ได้สินเชื่อนี้สามารถขอได้ตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมจนถึงสิ้นปีนี้นะครับใครที่ยังไม่มีบัญชีออมสินต้องไปเปิดบัญชีก่อนนะครับแล้วค่อยทำเรื่องยื่นกู้ถ้าหากว่าคุณผ่านคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ ตัดภาพมาต่อสมมุติว่าคุณได้มีการขอสินเชื่อบนแอป mymo แล้วหลังจากการทราบผลพิจารณาว่าคุณผ่านเกณฑ์ขั้นตอนที่ 4 เขาจะแจ้งการอนุมัติและทำสัญญาที่แอปพลิเคชัน mymo ว่าคุณเนี่ยทำสัญญาผ่านหรือเปล่านะครับ มีหลายคนถามว่าผิดบูโร มีหลายคนถามว่าเคยกู้ธนาคารออมสินสามารถลงทะเบียนได้ไหมลงได้ ส่วนการพิจารณานั้น เขาจะพิจารณาอีกทีว่าคุณจะได้หรือไม่ได้นะครับดังนั้นแล้วการพิจารณาเงินกู้เป็นไปตามความจำเป็นและความสามารถในการผ่อนชำระของผู้กู้ธนาคารแจ้งมาแบบนี้ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่เคยเป็นหนี้ออมสินมาก่อน หรือเคยติดเครดิตบูโรมาก่อนพรุ่งนี้สามารถลงทะเบียนได้ที่เหลือรอธนาคารพิจารณาใน5วันนั่นเองนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีข้อสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถโทรไปได้ที่สายด่วนธนาคารออมสิน115ย้ำอีกครั้ง115แล้วก็ในวันพรุ่งนี้สตางค์จะไปหาวิธีการลงทะเบียนนะครับแล้วก็มาสอนคุณว่าลงทะเบียนอย่างไรนะครับในวันนี้คุณรู้แล้วล่ะว่า4ขั้นตอนมีดังนี้ใครที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารออมสินยังไม่มีแอป mymo ก็ไปเปิดบัญชีไปดาวน์โหลดแอปซะนะครับยังไม่มีการปิดวันรับสมัครลงทะเบียนนะครับเพราะว่า ลงทะเบียนได้ถึงปลายปีดังนั้นแล้วสะดวกไปออมสินเมื่อไหร่ก็วางแผนไปได้เลยนะครับส่วนใครที่มีธนาคารออมสินบัญชีธนาคารออมสินแล้วมีแอป mymo แล้วรอพรุ่งนี้ลงทะเบียนบนเว็บไซต์อีกทีขีดเส้นใต้อีกครั้งพรุ่งนี้ลงทะเบียนบนเว็บไซต์เท่านั้นส่วนการทำเรื่องกู้ต้องรอผลการผ่านพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำเรื่องกู้บนแอป mymo นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้แล้วกันเนาะคำถามไหนที่ตอบได้เดี๋ยวจะนำคำถามของคุณไปหาคำตอบจากทางออมสินแล้วมาบอกคุณและเย็นนี้ 4:30 น.นะครับสตังค์จะไลฟ์สดเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐใครมีคำถามอะไรก็สามารถโทรมาได้ 4:30 น.เย็นนี้ไลฟ์สดนะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินหน่วยงานรัฐบาลต่างๆอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อรู้ข่าวก่อนใครเจอกันเย็นนี้ครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ